วันนี้นะครับมีหนึ่งใน breaking news นะครับระหว่าง Los Angeles Lakers กับ Dallas Mavericks ได้มีการเทรดแลกกันระหว่าง 2 สตาร์ระหว่าง Luka Doncic กับ Anthony Davis ผมเนี่ยแชร์ความคิดเห็นผมบ่อยแล้ว วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นแฟนบาสคนอื่นบ้างเขาคิดเห็นยังไงบ้างกับดีลนี้ และใครเป็นผู้ชนะ Let's go เอาละครับ เราเจอน้องคนแรกนะครับ มาถามความคิดเห็นนะครับ แนะนำตัวนิดนึง
ครับชื่อตูนครับ
อ่ะวันนี้มี breaking news Luka Doncic กับ Anthony Davis เทรดแลกกันเราคิดเห็นยังไงบ้างในดีลนี้
ดีลนี้เหรอพี่ ถ้าเอาระยะสั้นนะ ผมมองว่าดัลลัสนะ แต่ระยะยาวผมมองว่าเลเกอร์พี่ เพราะว่าตลาดมันดีกว่าผมว่า
แล้วยังไง
คือตอนนี้เหมือนดัลลัสมันครบแล้วอะ
อืม
จิ๊กซอว์มันครบแต่ว่าถ้าเกิดอย่างเลเกอร์เงี้ยผมมองว่าถ้าเอาลูก้าไปอะแต่ว่า ผมว่าวงในมันก็สู้ยากเหมือนกันนะพี่
อ่า
ถึงแม้จะมีเซนเตอร์ก็จริงนะพี่แต่ว่าขาด AD ไปผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าดีลนี้ใครเป็นผู้ชนะ
ผมว่าดัลลัสพี่
อืม
เดี๋ยวนี้ผมว่าดัลลัสชนะชัวร์เลย
เพราะว่า
โหพี่มีทั้งไคลี่มีทั้งเคทอมสันไหนยังมีกาฟอร์ดเล่นเซนเตอร์ให้ AD ต้องการเซนเตอร์อีกให้ AD ไปเล่นเบอร์4สบายเลยทีนี้
อ่า
ใช่ครับผมว่าเดี๋ยวนี้ดัลลัสชนะพี่
ได้ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เอาละครับ อันนี้คนที่สองนะครับพี่โจครับ พี่โจครับวันนี้มีดีล Luka Doncic ย้ายไปเลเกอร์ แล้วก็ Anthony Davis ย้ายไป Dallas Mavericks พี่คิดเห็นยังไงครับ
ผมว่ามันก็ดีสำหรับทั้งสองฝ่ายนะ
อ่า
ส่วนตัว คิดว่า Luka Doncic น่าจะได้ผลประโยชน์ ดีที่สุดเพราะว่ามันอย่างน้อยมันขายเสื้อได้
อืม
จะพูดว่ายังไงดี
แล้วพี่โตที่นู่นเนี่ย
มันก็ win-win ทั้งสองฝ่าย
พี่โตที่ดัลลัสใช่ไหม
ใช่
คนที่ดัลลัสเขาคิดเห็นยังไง เขาเสียดายไหมเขาแบบร้องขอแบบกรีดร้องกับการเสียไปของลูก้าหรือเปล่า
ส่วนตัวของผมนะ ผมว่าไม่เท่าไหร่ครับ มัน win-win ทั้งสองฝ่าย เพราะว่า ดาลัสมันมีตัวเล่น ปีกทั้งสองตัวอยู่แล้วก็คือไคลี่เออร์วิงกับ เคทอมสัน
เคทอมสัน
ซึ่งถ้า trade ลูก้าออกไปแล้วเอา Anthony Davis เข้ามา ซึ่ง มันก็ win-win อ่ะ
มันเป็นตำแหน่งที่ขาด
ใช่ใช่ มันเป็นตำแหน่งที่ขาดพอดีแล้วเลเกอร์มันก็ต้องการจะหาคนมาแทนอยู่แล้ว เพราะว่าทั้งเลบรอนแล้วก็ Anthony Davis ก็เริ่มแก่ทั้งคู่แล้วอะ
อืม
แล้วไหนจะเรื่อง cap เรื่องเงินอีก
อืม
ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยสำหรับผมผมมองว่ามัน win-win ทั้งสองฝ่าย
เฮ้ยผมอยากรู้แบบว่าพี่คุยกับเพื่อนที่นู่นเนี่ย Luka Doncic นี่มันเป็น tier เดียวกับเดิร์กโนวิสกี้ยัง
โอ้ อีกไกลถ้าถามผมผมว่าอีกไกล
ไกลเลยเหรอ เราดูห่างๆเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบมองดัลลัสก็เห็นลูก้ามองดัลลัสเห็นเดิร์กอะไรเงี้ยมันไม่เท่ากันหรอ็
ก เข้าใจแต่สำหรับ ผม old head นิดหน่อยผมว่ามันยังอีกไกลอ่ะอีกไกล
ไกลมากๆสรุปสุดท้ายเดียวนี้ใครเป็นผู้ชนะ
อีกไกล เลเกอร์ชนะอยู่แล้วครับ
เพราะว่า
ได้เด็กใหม่ไป
อ๋อ
ได้เด็กใหม่ไปได้คนได้ใช่ได้คนมาแทน
ได้อนาคต โอเคขอบคุณครับ
ผมตื่นหน่อยนะขอโทษที
สบายครับ อันนี้ไม่ต้องสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มีเรื่องหนึ่งวันนี้พี่ตามเพจอยู่เปล่า
ตามอยู่ครับ
Breaking news
Breaking News อ๋อ
Breaking news
แหมข่าวดัง
Luka Doncic
แล้วก็ Doncic
ย้ายมาเลเกอร์
ครับ
ความคิดเห็นพี่ ดีลนี้ยังไง
คิดว่า Doncic เนี่ยน่าจะมาสืบสานของเลบอนคือตอนแรกเห็นก็ช็อกว่าเอ๊ะทำไมมาเวลิกมันดีลได้ดีขนาดนี้แต่คืออันนั้นระยะสั้นแต่มองว่าเลเกอร์น่าจะมีโอกาสที่จะสืบสานโดยเอาเนี่ยคือ 40 แล้วเลบอนแต่คิดว่า
มารับไม้ต่อ
รับไม่ต่อเพราะว่าดูทางเนี่ยการเล่นเนี่ยมันทับทางกันเห็นเลยว่าเฮ้ยเลบอน Doncic มาเล่นเหมือนกันเอามาเนี่ยคิดว่าน่าจะมาแนวนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเลเกอร์อาจจะมีโอกาส trade center ดีๆมาอีกตัวประมาณนั้น
นี่แฟนเลเกอร์หรือเปล่า
ตามรองเท้าทุกรุ่น
<laughs> นั้นสิ่งที่อยากถามคือ ตอนเนี้ยมองดีลเนี้ยเนี่ยใครเป็นผู้ชนะผู้แพ้ในดีลเทรดนี้
ถ้าระยะสั้นผมมองว่ามาเวลิกนะตอนนี้มองไม้ข้างหน้าเนี่ยมาเวลิกมีโอกาสลุ้นให้เข้าเพย์ออฟเลยพอได้ตัวนี้มาเพราะว่า AD เนี่ยคือถึงจะเจ็บบ่อยเป็นผอ.โรงพยาบาลอย่างที่เรารู้กันเนี่ยแต่ว่า Doncic เนี่ยก็เจ็บไม่แพ้กันแล้วตอนนี้น้ำหนักขึ้นด้วย
นิดนึง
ดูใช่ใช่ดูแล้วมาเวลิกน่าจะได้ผมว่ามาเวลิกน่าจะได้ดีลดีแต่ถ้าระยะยาวก็ต้องดูเลเกอร์ปี2ปีข้างหน้าครับ
ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้มีข่าวข่าวใหญ่ Luka Doncic ไปเลเกอร์ขอความคิดเห็นหน่อย
แอบตกใจครับว่าแบบ อยู่กันมานานกับ Dallas Mavericks แต่ว่าแบบย้ายไปเลเกอร์ซะแล้ว ใช่ครับ แต่ว่าแอบดีใจที่ดัลลัสได้ AD เหมือนกันนะ
คุณเป็นแฟนทีมอะไรกันเนี่ย
ปีนี้เชียร์ดัลลัสครับ
นั้นเป็นในมุมมองดัลลัสเนี่ยคิดเห็นยังไง
ก็โชคดีครับ เพราะว่า AD ปีนี้ก็เล่นดีมาก ใช่ครับ
นั้น ดีลเทรดทั้งหมดเนี่ยระหว่างเลเกอร์กับดัลลัสมาเวริกเนี่ยคุณคิดว่าใครเป็นผู้ชนะในดีลเทรดนี้
ถ้าระยะยาวผมว่าเลเกอร์น่าจะชนะ เพราะว่าลูก้ายังใช้งานได้อีกยาว แต่ถ้าระยะสั้นเอาแบบว่าได้ลุ้นแชมป์ปีนี้ก็ต้อง ดัลลัส
ในมุมที่โค้ชเนี่ยที่ทีมมันเปลี่ยนปุ๊บนะแล้วเอา AD ไปหยอดปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้ตามดัลลัสเนี่ยคุณเป็นแฟนดัลลัสเนี่ยให้คุณดูดัลลัสเนี่ย AD มันจะไปช่วยอะไรบ้าง
ก็ ผมว่าได้หลายอย่างเลยครับ เพราะว่าเล่นเกมยิงสามก็ได้เล่นเกมในก็ได้เล่นในก็ดี ใช่ครับ ทีนี้ไคลีก็จะสบายขึ้นเยอะ ครับผม
แล้วถามคุณว่าการได้ AD มาเนี่ย โอเคไหม
โอเคครับ ชอบแบบ
ให้เกรดอะไรใครชนะแพ้ดีลนี้
ดัลลัส
ดัลลัสชนะ
ครับเชียร์ดัลลัสอยู่แล้ว
เลเกอร์
เลเกอร์เสียดายเสียใจด้วยครับ ปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีของคุณ
คือมองว่าไงดัลลัสก็ชนะดีลนี้
ใช่ครับ
ผมครับ ครับวันนี้มี breaking news นะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์ได้ Luka Doncic นะครับ พี่คิดเห็นไงกับดีลนี้ และใครเป็นผู้ชนะดีลนี้ครับ
จริงๆ คิดว่าดีลนี้ครับ เลเกอร์น่าจะคุ้ม เพราะว่า Doncic ดูมีอนาคตไกลครับ แล้วก็เป็นตัว เรียกว่าขายเสื้อได้เยอะ เป็นตัวดึงทรัพย์สินได้เยอะครับ
มองเรื่องการตลาดเป็นหลัก
มองเรื่องการตลาดเลย
แล้วฝั่งดัลลัสมาเวริกได้ Anthonydavis คิดไงพี่
ก็อันเนี้ยจริงๆ ถ้ากลับมาที่เลเกอร์เนาะเลเกอร์น่าจะต้องหาเซนเตอร์ที่ฝีมือทัดเทียม กับทางเดวิสให้ได้อีกทีหนึ่งครับ
ยากนะ
ยากมากยากมากความเห็นตัวก็ยากมาก ในมุมของดัลลัสแมเวริกอันนี้ผมไม่มีความเห็น
ไม่มีความเห็น ภาพรวมใครชนะใครแพ้ดีลนี้
ดีลนี้คิดว่าเลเกอร์ฉลาดดีลครับ คิดว่าเลเกอร์ชนะครับ
ชนะระยะยาวได้เงินแน่นอนขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่
ดีครับ
พี่ผมขอความคิดเห็นหน่อย
พี่เห็นโอเค
วันนี้มี breaking news Luka Doncic ไปเลเกอร์พี่คิดว่าดีลนี้ใครเป็นผู้ชนะ
คนที่ได้ประโยชน์ของดีลนี้เหรอ พี่ว่า
ลูก้าดอนชิชไปเลเกอร์เดวิดไปดัลลัส
ถ้าเป็นพี่นะพี่คิดว่าเลเกอร์คือต่อให้แบบได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์ยังไงอะแต่ว่าเลเกอร์อะมันต้องขายตั๋วใช่ป่ะเลบอนมันจะ retire ใช่ไหมมันก็ต้องหาซูเปอร์สตาร์คนต่อไปมาถ้าเลเกอร์ได้ลูก้าไปอะผลงานอาจจะ ยังไงยังไม่รู้อะแต่ว่าเงินอะเข้าแน่ๆเพราะว่าลูก้ามันมีฐานแฟนคลับเยอะเออต้องบอกก่อนถ้าเทียบกับ AD นะ อืม
แล้วฝั่งขอโท
เออคิดว่าประมาณนี้เรื่องรายได้แบบเลเกอร์อะไรอย่างเงี้ยคงได้แน่นอน
ษ แล้วฝั่งดัลลัสโอเคไหมฝั่งดัลลัสได้ AD ไปคิดยังไง
เออผมไม่แน่ใจว่าแบบพวกบอร์ดบริหารเขาคิดยังไงอยู่นะแบบว่าอาจจะอยากสร้างทีมโดยใช้แบบ AD มาช่วยเพราะว่ามีไคลี่เป็นการ์ดอยู่แล้วอ่ะ
เติมในเข้าไป
เติมเข้าไปแบบ ตอนนี้ลูก้ามันเจ็บด้วยใช่ไหมก็คือคิดว่าแบบหัวเอาแบบหวังแชมป์หวังเข้ารอบลึกสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ของตอนนี้ก่อนเอาเรื่องบาสก่อนประมาณ
เอาเรื่องบาส สรุปแล้วพี่มองว่าดัลลัสชนะเรื่องบาสเลเกอร์ชนะเรื่องเงิน
เลเกอร์ เรื่องบาสฤดูกาลนี้อาจจะไม่ได้แต่ว่าเรื่องเงินอะได้แน่ๆส่วนแบบฤดูกาลหน้าอะไรเงี้ยเรื่องบาสก็อาจจะได้นะ
สร้างใหม่
เพราะว่าเขาสร้างใหม่ได้เขามีแกนกลางที่ดีอยู่แล้วเออแล้วยิ่งเขาได้เงินมาอย่างเงี้ยยังไงเขาก็ต้องหาคนมาช่วยลูก้าตามสไตล์เลเกอร์เพราะเขาหวังแชมป์ทุกฤดูกาลอยู่แล้ว
ใช่
ประมาณนั้น
ได้ขอบคุณครับ ครับวันนี้มี breaking news Luka Doncic ย้ายไปเลเกอร์แล้วก็เดวิดย้ายไปดัลลัส ขอความคิดเห็นหน่อย
ผมมองอย่างนี้ครับผมอาจจะเป็น ช่วงที่ว่า ลุงบอลจะ retire หรือเปล่าผมคิดอย่างนี้นะผมคิดอย่างนี้นะแต่ว่าผมก็มองว่าเลเกอร์ปีนี้ได้ลุ้นแชมป์
ลุ้นแชมป์
ผมก็คิดว่าลุ้นแชมป์ผมมองว่าเหมือนกับตอนปีที่สมัยเลบอนเนี่ยอยู่กับไคลี ผมมองแบบนั้นครับแล้วถ้าเกิดลุงบอล retire แล้วเนี่ยผมว่าลูก้าเนี่ย น่าจะขึ้น
มารับไม้ต่อแทน
รับไม้ต่อแทนผมคิดแบบนี้แต่ส่วนของดัลลัสมาเวริกเนี่ย การได้ AD ไปเนี่ยผมมองว่าเขาก็ น่าจะสนุกเหมือนกันครับครับผมมองอย่างเงี้ย
ถ้าต้องเลือกว่าใครเป็นผู้ชนะดีลนี้เลือกใคร
สำหรับผมผมมองว่า win-win นะ
win ทั้งคู่
win ทั้งคู่ครับผม win ทั้งคู่ใช่แต่ว่าสิ่งที่รับไม่ได้เลยเนี่ยผมก็แฟนเลเกอร์ผมชอบ AD รู้สึกว่า เลเกอร์ Loss ในดีลนี้
คือแพ้นิดนึง
แพ้ใช่ใช่พี่
นิดนึงเพราะว่ามองเรื่องตัวบาส
ครับผม
AD ก็สำคัญมาก
สำคัญมากๆครับผมใช่ครับก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน
ๆก็คือมองว่าดัลลัส win กว่านิดนึง
ดัลลัส win กว่านิดนึงครับผมครับ
นะผมครับครับพี่ครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ถือว่าได้ความคิดเห็นหลายแบบเลย ทั้งแฟนดัลลัสที่เราไม่ค่อยได้เจอเนอะแล้วก็แฟนเลเกอร์ด้วย ก็ต่างมีความคิดหลากหลายเลย แล้วคุณล่ะคิดว่าดีลเนี้ยเลเกอร์หรือดัลลัสชนะ คอมเมนต์บอกผมทีผมรออ่านนะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ถ้าอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีก อยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์มา เดี๋ยวเรามีโอกาสเราไปจัดให้ วันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย